โครงการนี้ ไม่ขอรับรางวัลนะครับ จะเป็นการนำเสนออย่างเดียวนะครับ
ค่ะเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ไม่ขอรับรางวัลเพราะว่าเกรงกรรมการถามเยอะค่ะ แล้วก็ขอ speed อย่างรวดเร็วนะคะเกรงทุกท่านจะหิวข้าวกันนะคะเป็นโครงการที่ทำร่วมกันใน5อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็มีอำเภอเสลภูมิทุ่งเขาหลวงซึ่งเป็นคับเดียวกันนะคะเมยวดีปทุมรัฐแล้วก็จตุรพักษ์พิมานนะคะ แรงบันดาลใจก็คือว่าจากตัวเองที่ทำงานอยู่ที่ห้องจ่ายยาผู้ป่วยนอกเนี่ยมีคนมาที่โรงพยาบาลครั้งแรกด้วยกินยาบักเหลืองน้อยนะคะ คุณแม่อสมเคยได้ยินไหมคะกินยาบักเหลืองน้อยบอกว่าเอ๊ะเราบักเหลืองน้อยคืออีหยังเนาะนะคะพอไปดูแล้วนะคะซื้อมาเนี่ย ซื้อประมาณแค่10 บาทซึ่งเขาให้ได้ห่อหนึ่งเป็นร้อยเลย ซึ่งลักษณะก็คือมาด้วยอาการว่ามีไข้หนาวสั่นแล้วก็ความดันลดลงจน วัดความดันไม่ได้นะคะแพทย์ก็เลยสั่งนอนโรงพยาบาลนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยาตัวนี้เนี่ยซึ่งเป็นยาอันตรายก็คือยาไนโตรฟูแรนโตอินเนี่ยถึงมีขายในกองทุนหมู่บ้านได้นะคะพอเคสที่2ไปออก จ่ายยาที่รพสตนะคะตอนนั้นคือมีคุณยายคนนึงบอกว่าคุณหมอยายตายขึ้นเด้ อ๋อเป็นอย่างยายเนี่ยเป็นเบาหวานแล้ววันนี้ ซื้อยาชุดหามทายจากรถที่มาเขามาขายเนี่ย ยายถือส่งตัวไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ดโดยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะก็คือการ sepsis นี่ก็คือว่าแกเสียเงินซื้อยาชุดเนี่ยแค่10 บาทแต่แกไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเพื่อรักษาอาการติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วแทบปางตายเพราะว่าแพทย์บอกว่าจะหมดทางรักษาแล้วให้ญาตินำกลับที่บ้านเพื่อจะทำพิธีงานศพปรากฏว่าพอมาถึงบ้านแล้วแกยังหายใจอยู่ญาติก็เลยว่าเอาอย่างนี้แล้วกันทุกคนในครอบครัวเนี่ยลงขันกันนะคะ ในจำนวนเงิน 150,000 บาทเนี่ยเพื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลหมอหาน จังหวัดยโสธรซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะแพทย์บอกว่ารักษาหายอยู่นะแต่ว่าต้องใช้เงิน 150,000 บาทแพทย์เลยตัดสินใจที่จะรักษาชีวิตคุณยายซึ่งคุณยายบอกว่าในการเสียเงิน10 บาทแต่ว่า มารักษาตัวเองด้วยเงิน 150,000 บาทนี่มันรู้สึกว่าชาตินี้เข็ดแน่ๆเลยจะไม่ซื้อยาชุดอีกแน่ๆพอเราได้รู้ว่า2เคสเนี้ยเป็นคนที่อยู่ในอำเภอเสลภูมิเองเนี่ยมีอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาซึ่งเป็นการยาที่แบบตัวนี้มันอันตรายที่อยู่ในชุมชนแล้วอยู่ในโรงพยาบาลเรามีหน้าที่ดูแลยาในโรงพยาบาลเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวอร์ดหญิงวอร์ดชายนะคะห้องคลอดห้องฟันห้องผ่าตัดเนี่ยเภสัชกรดูแลแล้วยาในชุมชนล่ะนะคะแล้วใครเป็นคนดูแลนะคะซึ่งจากความเป็นจริงในพื้นที่ของพวกเรานะคะก็คือจะมียาตรงนี้จำหน่ายมากมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะอันนี้คือเป็นเขตที่รอบรั้วโรงพยาบาลเสลภูมิเองห่างไม่ถึง1 กิโลเมตรนะคะ อยู่โรงพยาบาลตัวเองนี่แหละค่ะพอไปถึงแล้วจัดเป็นโดสเป็นโดสไว้ยังกับให้คนไข้ที่เป็นผู้ป่วยในนะคะเป็นชุดเป็นชุดไว้มีการตัดแพ็คอย่างดีนะคะแล้วก็เขียนว่ามีกาโน่มีป๊อกกระจายเส้น108นะคะเยอะแยะมากมายนี่คือเป็นความเป็นจริงที่อยู่ในสังคมของเราร้านขายยาส่งยาอาจจะมากกว่ารพสตบางแห่งนะคะ อันนี้คือร้านขายยาส่งที่อยู่ในพื้นที่ห่างตัวอำเภอประมาณ25 กิโลเมตรนะคะขายของเยอะมากนะคะ แล้วกองทุนหมู่บ้านอีกนะคะมีตัวยาเยอะมากซึ่งเราเห็นตัวแผงขาวแล้วก็มีขั้นส้มนี่ก็คือ ยาบูตาโซนก็คือฟีนิลบูทาโซนซึ่งเป็นยาควบคุมพิเศษ ซึ่งขนาดเภสัชที่อยู่ร้านขายยาเองการจำหน่ายยาควบคุมพิเศษตามพรบยาแล้วยังต้องมีใบสั่งแพทย์เลยแต่ว่าอยู่ในร้านชำเนี่ยเขามีใบสั่งแพทย์ไหมหรือว่าไม่ต้องรู้ไหมว่าตัวนี้เป็นยาควบคุมพิเศษอันนี้ไม่เลยคือการจำหน่ายอย่างง่ายดายมากเหลือเกินนะคะแล้วก็มียาสำหรับสัตว์อีกนะคะ อย่างตัวนี้นะคะที่จัดบอร์ดไปนะคะของซุ้ม101ชื่อเทรคเหมือนกันนะคะคือตัวเองถ้าไม่ได้ออกไปดูในตามร้านชำจะไม่รู้เลยเทรค250กับเทรค120เภสัชหลายๆคนที่ไปดูที่ซุ้มอ้าวมันคนละตัวเหรอมันคือยาอะไรเทรค250คือเตต้าไซคลิน250มิลลิกรัมแต่เทรค120นี่คือเป็นยาแบคติมนะคะซึ่งเราก็คิดว่าเอ๊ะ ขนาดยาอย่างนี้นะคะขอพาดพิงไปที่อย.นะคะวันนี้พี่วิทย์สำนักยาอย.มา ให้ขึ้นทะเบียนได้อย่างไรชื่อการค้าเดียวกันแต่คนละความแรงกันแต่เป็นยาสามัญคนละตัวกันนะคะอันนี้ขอ feedback ไปที่อย.นะคะ ค่ะก็คืออย่างตัวนี้ไปเยี่ยมที่ร้านขายของชำในหมู่บ้านเห็นกระป๋องยาสีขาวแล้วเขียนว่าสารคามไหมคะ เฮ้ยทำไมมีชื่อจังหวัดอยู่ในกระป๋องยาวะมันคืออะไร เวลาเขาซื้อว่าขอซื้อยาสารคามชุดหนึ่ง นะคะ ก็คือเป็นยาชุดสารคามนะคะแล้วก็มีอีกยา101ก็คือเป็นยาชุด101ก็จะเป็นชื่อเรียกอย่างง่ายที่คนในชุมชนเขานิยมเรียกใช้นะคะ อย่างตัวนี้เห็นไหมคะไอ้ตัวนี้คืออะไร โนบอลยินก็คือไดไพโรนซึ่งถูกถอนทะเบียนแล้วแต่ว่ามีจำหน่ายอยู่ในร้านชำในชุมชนแล้วก็มียาชุดที่ หมดอายุด้วยนะคะเราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะในชุมชน ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยมีแหล่งที่มาของยามากมายหลายอย่างนะคะทั้งกองทุนหมู่บ้านรถเล่ขายยา มีการแสดงลิงงูแพะนะคะมีการขายตรงรถฉายซีดีเองนะคะแล้วก็มียาที่จำหน่ายมีทั้งยาสามัญประจำบ้านยาอันตรายยาชุดยาสเตียรอยด์ควบคุมพิเศษยาแผนโบราณยาสัตว์เหล่านี้เป็นต้นแล้วเราจะทำยังไงต่อไปนะคะอันดับแรกก็เลยคุยกับน้องๆว่าเราต้องมีการแนวทางการแก้ปัญหาแหละเราต้องรู้ สภาพของปัญหาก่อนจะทำยังไงเราก็เลยออกการสำรวจนะคะในร้านชามกองทุนหมู่บ้านทั้ง5อำเภอเองและเฟสที่2ค่อยหาทางมีส่วนร่วมนะคะจากการสำรวจนะคะแล้วก็อาศัยทางเครือข่ายนะคะว่าจะเป็นเจ้าที่รพสตแล้วก็อสมทำให้สำรวจได้ใน5อำเภอเนี่ย 1,205 แห่งนะคะ ทั้ง5อำเภอเนี่ยเราเจออะไรบ้างนะคะยาที่เป็นชื่อการค้าเดียวกันเนี่ยแล้วก็มา list ดูนะคะจากนั้นเราแบ่งกลุ่มยาตามประเภทของยาพบว่ายาอันตรายพบมากที่สุดถึง 56% นะคะ ส่วนยาสามัญประจำบ้านที่สามารถขายได้อย่างถูกต้องในร้านชำพบแค่ 21% เท่านั้นแล้วก็มียาแผนโบราณ 11% ยาคุมพิเศษถึง 7% แล้วก็ยาชุดอีก 3% นะคะ แล้วสำรวจไปอีกว่าแหล่งที่มาของยาเหล่านี้มาจากไหนบ้างมาจากร้านส่งนะคะถึง 42% ร้านยา 40% รวมทั้งขย1ขย2เลยนะคะแล้วก็มีรถเล่ถึง 16% แล้วก็รถบริษัทยาที่ไปส่งถึงที่แล้วก็อื่นๆอีกอย่างเช่นโทรศัพท์สั่งอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งแหล่งที่มาของยาทำให้เราตกใจว่า ร้านขายส่งเนี่ยเขามียาอันตรายขายได้อย่างไรนะคะรวมถึงร้านยาเองเนี่ยขายส่งยาจำนวนมากๆให้ร้านยาใน ร้านชำในชุมชนได้อย่างไรแหล่งที่มาของรถเล่ก็มีตั้งแต่หลายๆแห่งเช่นเดียวกันนะคะพอรู้สถานการณ์ของเราแล้วเราจะทำยังไงต่อดีนะคะนั่งคิดกัน นะคะเราก็แก้ปัญหาอยู่2ระดับคือระดับจังหวัดแล้วก็ระดับพื้นที่ระดับจังหวัดเองเนี่ยก็คือทำเป็นนโยบายของเรื่องการใช้ยาในชุมชนก็คือการกระจายยาลงไปเนี่ยก็คือคุยกับทาง ผู้ประกอบการร้านขายยาทุกแห่งในจังหวัดแล้วก็ทำมีสื่อโปสเตอร์แล้วก็ระดับชุมชนเองมีทำเครือข่ายนะคะมีการทำประชาคมเป็นมติของชุมชนนะคะประชาคมคืออะไรนะคะตอนนั้นที่เขียนโครงร่างการศึกษาเนี่ยเปิดหนังสือไปดูเขาทำอะไรกันบ้างพอเห็นประชาคมเราเอาคำนี้แหละแต่นั้นไม่รู้นะคะประชาคมได้ทำยังไงนะคะพอถึงเวลาจะทำจริงๆได้เรียนเชิญอาจารย์วิบูลย์นะคะซึ่งเป็นอาจารย์ที่เคยสอนมานะคะอาจารย์คะช่วยติ๊กด้วยเพราะว่าติ๊กทำไม่เป็นนะคะอาจารย์ช่วยพาน้องๆทำหน่อยก็เลยเฮโลกันลงไปในพื้นที่ของอำเภอจตุนะคะก็ไปอาจารย์ก็เคยสอนฝึกทำอย่างนี้นะคะค่อยๆทำไปอย่างนั้นก็คือแยกใช้เดี่ยวอันนี้คือน้องหน่อยปทุมรัฐนะคะอันนี้ก็คือเธอเป็นคนสวยของปทุมรัฐนะคะอันนี้คือชุดสวยสุดแล้วนะคะ ก็คือไปทำประชาคมก็คือแยกเดี่ยวกันไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่สารวัตรนะคะ อันนี้อยู่ปทุมรัฐนะคะก็คือเป็นมติยาที่ไหนที่ขายได้ขายไม่ได้นะคะ ตอนนี้ของตัวเองที่ศิลภูมิเองนะคะก็ไปที่อบต.นะคะไปลิสต์ว่ายาตัวไหนที่เขามีมั่ง มีใครได้รับอันตรายจากการใช้ยาหรือเปล่านะคะแบ่งกลุ่มกันทำประชาคมว่าเขาจะแก้ปัญหาได้อย่างไรจากนั้นให้เขามานำเสนอนะคะความเป็นจริงเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วนะเขาไม่ต้องการไปหาหมอไม่อยากไปก็ซื้อกินเองเนี่ยก็จะง่ายที่สุดเองนะคะ มีการรวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็เป็นผู้นำชุมชนนะคะตัวแทนอสม.ตัวแทนคนในชุมชนแล้วก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยมาคุยกันทั้งหมดเลยนะคะก็ทำ5อำเภออำเภอละ2ตำบลนะคะในการทำดังนี้นะคะก็มีข้อตกลงในชุมชนเอง ซึ่งตัวอย่างข้อตกลงก็อย่างเช่น เป็นออกประกาศว่าถ้าใครมียาตัวนี้อันตรายที่นอกเหนือจากโปสเตอร์ยาห้ามจำหน่ายร้านชำแล้วให้ทำยังไงบางแห่งก็บอกว่าปรับ500 บาทบางแห่งก็บอกว่าไปทำความสะอาดวัดไปขัดห้องน้ำที่สถานีอนามัยเหล่านี้นะคะก็คือเป็นข้อตกลงที่ เราเรียกว่าเป็นกฎบ้านของคนในชุมชนนั้นๆทำขึ้นมานะคะก่อนทำประชาคมเห็นไหมคะก็คือมียามากมายพอหลังทำประชาคมแล้วนะคะปรากฏว่ายาส่วนใหญ่ก็หายไปเยอะเช่นเดียวกันแล้วก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนที่พวกเราพยายามที่จะไปศึกษามุมมองแนวคิดของเขาว่า ความรู้เรื่องการใช้ยาแล้วก็การจัดการสุขภาพของเขาเป็นยังไงนะคะและเราก็จะมีความสุขในการทำงานชุมชนมากขึ้นนะคะ โครงการนี้ก็คือเชื่อมโยงกับงานเภสัชกรรมปฐมภูมิของเราด้านงานคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็สร้างเครือข่ายการดำเนินงานได้ด้วยนะคะบททันเวลาพอดีนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ขอมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างเสริมสุขภาพของเรานะครับ แล้วก็ จะได้ทานข้าวเร็วเร็วมากขึ้นนะครับ อาจจะไม่ได้มีการอภิปรายเนาะนะครับ แล้วก็ติดต่อน้องตุ๊กติ๊กได้นะครับ
อ๋ออาจารย์อยากจะถามคำถามเหรอคะ ค่ะ
ก็
ให้2 นาทีนะครับไม่เกินนั้น
คิดว่าอ๋อคำถามจะยาว3 นาทีนะครับ <laughs> คิดว่าเรื่องประชาคมนะครับเป็นวิธีการที่ดีนะครับ แล้วก็คงจะต้อง พยายามใช้กันเนาะแล้วก็หัดใช้หรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่านะครับแต่ว่าเวลาเราประชาคมก็เหมือนกับถ้ามองง่ายๆนะครับ ก็เรียกประชุมชาวบ้านนะครับ ทีนี้ที่ผ่านมานะครับ เวลาเรียกชาวบ้านมาประชุมนะครับ ก็อาจจะเจออยู่2ภาพ ภาพที่1นะครับ มีแต่ผู้สูงอายุมานะครับ ภาพที่2มีแต่แกนนำชุมชนมานะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มที่ ให้ความสนใจเรื่องสุขภาพ เวลาเรียกมาเมื่อไหร่ก็มานะครับ นั้นกลุ่มคนที่เขาไม่ได้มาก็จะไม่ได้มาโดยตลอดนะครับ ไม่ได้มาโดยตลอด ไม่รู้ว่าที่ติ๊กทำเนี่ยสามารถดึงในกลุ่มที่เขาไม่ค่อยสนใจเข้ามาร่วมได้เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันที่1นะครับ และอันที่2คือว่า ถ้าหากว่าเขาไม่มาเหมือนเดิมเนี่ยมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้กลุ่มที่เขาไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่มาเนี่ยได้ประโยชน์ด้วยนะครับจากประชาคม
ค่ะจริงๆแล้วคือเราก็กำหนดไปเลยว่าฝากผู้ประสานงานในพื้นที่คือให้มีผู้ประกอบการร้านชำทุกแห่งมาแล้วก็มีตัวแทนอสมแล้วก็ทางอบตมาด้วยซึ่งก็จะมีหลายๆวัยมาค่ะอาจารย์ก็คือจะมีทั้งวัยที่เป็นแกนนำในชุมชนซึ่งเหมือนที่อาจารย์ว่ากับคนที่ไม่สนใจแต่ว่าบังเอิญเป็นเจ้าของร้านชำก็ได้เข้ามาด้วยซึ่งบางครั้งเขาก็คิดว่าก็ไม่รู้มาก่อนเนาะว่าตัวนี้ห้ามขายหรือว่ามีคนกินแล้วเกิดอันตรายขึ้นนะคะ ก็คือ คนที่ยังไม่สนใจก็คือเราก็จะมี อย่างน้อยก็คือเราก็มีมติของชุมชนเนี่ยออกแจกจ่ายอีกทีหลังค่ะแล้วก็คือเราก็มีการไปสอบถามไปเยี่ยมว่าที่เราทำประชาคมแล้วเนี่ยมันได้ผลมากน้อยแค่ไหนโดยการไปตรวจที่ร้านชำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถามความเข้าใจของคนที่อยู่ในชุมชนอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจารย์
ครับ ขอบคุณนะครับถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็ เราก็ขอยกเวทีให้กับพิธีกรนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยต่อไปนะครับขอบคุณค่ะครับ